อีกหนึ่งหล่อระดับฮอลลีวูดพระเอกชาคริตก็ยังเขย่าหัวใจสาวๆให้แน่นอกต้องยกออกกันสุดๆยิ่งมาเป็นเจ้าพ่อในมนต์จันทรายิ่งเนียบไร้ที่ติทั้งบุคลิกทั้งสายตาล่าสุดยิ่งเข้มข้นหนักเมื่อเจ้าพ่อสมาใส่เกียร์เดินหน้าเตรียมลุยทั้งรักทั้งบู๊จีทหารเสือมากกี้อย่างเอาจริงเอาจังกลางฉากบู๊เป็นตับโดยมีการเปิดตัวอีกหนึ่งเจ้าพ่อคู่แข่งกับสมาซึ่งก็คือผู้กำกับของเรื่องพี่หนุ่มอรรถพรที่มารับเชิญเพิ่มความทรงพลังให้ละครมากขึ้นไปอีกเรียกว่าเป็นการเจอกันแบบเสือพบสิงห์ทั้งในจอนอกจอเข้าฉากกันทีปล่อยพลังภายในใส่กันสุดๆโดยหนุ่มคริสถ่อมตัวขอยกนิ้วให้ผู้กำกับพี่หนุ่มเป็นสุดยอดฝีมือและไม่อยากให้แฟนๆพลาดตอนสำคัญนี้กันเลยค่ะ
ก็เป็นฉาก มาจับตัวบงการที่ลอบ ทำร้ายที่จะฆ่าตัว เจ้าพ่อสมาซึ่งรับบทโดยผมใช่ส่วนตัวคนร้ายก็คือเสี่ยสิงขอนรับบทโดยผู้กำกับครับคุณหนุ่มอรรถพร
ทำไมเขาเล่นน้อยล่ะ
ก็เดี๋ยวมันจะน่าเกลียดไงนอกจากกำกับแล้วช่วงนี้ ลูกเพิ่งคลอดก็ต้องหาค่านมค่าแพมเพิร์สค่าอะไรอย่างงี้ เหมือนมาแบล็กเมลว่าเป็นคนของตัวสมาคราวนี้เนี่ยเจ๊เขาก็โผล่มาซะงั้น
อยู่ดีก็มาซะงั้นอะแล้วก็มาเป็นพวกเดียวกับพี่หนุ่มด้วย
ใช่ ใช่คือก็เลยเกิดการสงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงมาได้ยังไงแล้วเอาโดนจับไปด้วยอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ต้องไปติดตามชมกันต่อ
ทำไมมาไง ใช่ ว่าเป็นยังไงต่อไป
ใช่
ดุเข้มทั้งพี่เคนพี่คริสแถมยังหล่อยังกระเทพบุตรเป็นจนก็ทำใจลำบากจริงๆอะค่ะมันน่าหลงรักหัวปักหัวปั๊มจริงๆเลยบอกตรง <laughs> เอาละค่ะช่วงนี้เราไปพักเบรกโฆษณากันแป๊บเดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาจะจัดหนักมากกว่านี้อีกห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ